สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ PP Krit เส้นเรื่องเดิม rerun Official MV จ้า ทุกคนวันนี้นะคะกุ้งมาค่อนข้าง late นะคะทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 48 นาทีแล้วนะคะหูยคือมันปล่อยมา 48 นาทีแล้วนะคะสำหรับ MV เส้นเรื่องเดิมนะจ๊ะตอนนี้อัปเดตยอดวิวนิดนึงเพราะว่ายอดวิวนะคะอยู่ที่ 7,080 ครั้งจ้า เลิศมากเลยนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะทุกคนขอไปดู MV เส้นเรื่องเดิมกันเลย มาค่ะทุกคนตื่นเต้นมากทุกคนค่ะนับ1 2 3ไป rerun เส้นเรื่องเดิมPP Krit
นั่งมองเธอก็เพลอเคลิ้มไป
อ้าย
เธอที่นานสักเท่าไร
หูมุมต่ำแล้วรอดทุกคนโอ้โหหล่อมากทุกคน ว้ายกุ้งขอแบบดูยังไม่ skip ก่อนละกันนะคะดูรอบนึงก่อนแล้วค่อยมา skip แบบมา pause ทีหลังนะคะทุกคนอ่ะ
รักเธอที่นานสักเท่าไร
หล่อมาก
ยังตกหลุมรักเธอเรื่อยไป
ท่อนนี้ข้างหลักมาก
รักที่ดีต้องเป็นเช่นไร เมื่อเจอเธอก็เลยได้เข้าใจ ก็เลยไม่อยากเสีย เธอไป
สวยมาก เราสลายเพราะฉันจำความ อันนี้คือช็อตในหนังใน short film นะคะ
ไม่มีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างสัก
ที่
ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิม
โอ้ สวยมาก เพลงเพอมากเลยเนาะ จบเหมือนเดิม เหมือนเคย โอ้ยอันนี้คือฉากใน short film เลยนะคะโอ้พี่นายหล่อมาก พี่พีดีมากเลยอ่ะ ชุดดี เฮ้ย โอ้ย โอเค โอเค สวยมากเลยอ่ะทุกคน สวยมาก สุดท้ายความรักเราจะสลายเพราะฉันจำความเจ็บได้ดี ก็ไม่มีพีพีเหมือนรูปวาด เหมือนภาพวาดทุกคน เหมือนเดิม โอ้ มันสวยไปมันสวยไปทุกคน ไม่ได้ฉากนี้ไม่ได้จริง ไม่ อุ้ยภาพดีอ่ะภาพสวยอันนี้ภาพต่างจากเมื่อกี้นะคะ เก็บตัวเห็นไหมล่ะ ปลาทองอย่างนี้เลี้ยงปลาด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทุกคน ก็คือเก็บตั๋วที่แบบไปคอนด้วยกันอะไรใดๆ จบเหมือนเดิม มัน ฉันที่ตื่นขึ้นมาไม่มีน้ำตา อู้ อู้สวย โอ้ยถ่ายทอดสายตาได้ดีมากเลยอ่ะ โห ตอนจบยังไงคะ โอ้ยเสี่ยงมากเลย อันนี้คืองานเลี้ยงเหรออ๋อ เป็นฉากแบบ โอ้ที่นี่ที่ไหนคือมันเป็นเหมือนแบบว่าโดมในงานแต่งอ่ะแบบ เขาไม่บอกตอนจบอะทุกคนว่าแบบ กลับไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแก ไปต่อค่ะเราจะมาพอสในสิ่งที่เราอยากพอสนะคะทุกคนไปดูอีกรอบค่ะ โอ้ยตื่นเต้นนะ <laughs> ก็ยังเต้นอยู่ แค่กุ้งคิดว่าแบบมันเป็นฉากที่พีพีอ่ะยืนอยู่ตรงกลางของโดมใช่ไหมคะแล้วก็มีพัดลมที่แบบอยู่ข้างบนอ่ะมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากที่จะแบบโดนพัดลมอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะเปรียบว่าแบบมันเสี่ยงที่จะแบบ ลองเส้นเรื่องเดิมอะไรเงี้ยลองสิ่งเดิมอะไรเงี้ยนะเพราะมันเสี่ยงมากเลยที่จะแบบ คือมันเสี่ยงโดนพัดลมอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหมมันแบบเหมือนเขาอยู่ตรงกลางระหว่างความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะกล้าเข้าไปเสี่ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตีความเองนะคะทุกคนแต่ภาพสวยจริงนะคะตรงที่แบบพีพียืนอยู่ปึ้งใช่ไหมคะแล้วก็แบบ ยืนเหมือนภาพวาดเลยอ่ะทุกคนหูแบบดีแล้วถ่ายมุมต่ำแล้วรอดอ่ะงงมาก
เธอก็เผลอเคลิ้มไป รักแรกเเธอจะนานสักเท่าไหร
โหมุมต่ำแล้วรอดคือสุดยอดมากกุ้งชอบสไตลิสต์ชุดนี้มากเลยทุกคน คือมันแตกต่างจากรูปโปรไฟล์เนาะอย่างที่สังเกตได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากางเกงหนังกับเสื้อที่มีความไลกาเดียนส์นะคะทุกคนคะสีขาวสีส้มสีดำคือมันเก๋มากเลยอะแล้วผมพีครับผิวมากชอบมากเลยทุกคน
ก็ยังตกหลุมรักเธอเรื่อยไป
ก็อย่างที่รู้กันใช่ไหมคะช็อตนี้ก็จะเป็นช็อตคล้ายๆช็อตฟิล์มนะคะที่เราดูประมาณ100รอบแล้วพันรอบแล้วนะคะทุกคนเราก็จะค่อนข้างจำได้นะคะเหมือนเรื่องเกิดในตอน 2016 เนาะ พี่ๆใส่แว่นดีมากทุกคนคะอย่าง นะคะ
ที่ดีต้องเป็นเช่นไร
เมื่อเจอเธอก็เลยได้เข้าใจ
ก็เลยไม่อยากเสีย เธอไป
คำว่าไม่อยากเสียเธอไปคือมันแบบเพราะมากๆอ่ะทุกคนเราแบบพี่ถ่ายทอดสายตาได้ดีมากเลยอ่ะแบบ มันเศร้าในตาคือเศร้าแบบส่งแบบมีความแบบ กังวลอยู่ในสายตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลิศอ่ะ
ได้แต่กลัวสุดท้ายความรักเราจะสลายเพราะฉันจำความเจ็บได้ดี
โหอย่างที่บอกนะคะกุ้งอ่ะเคยแบบ reaction เรื่องเพลงไปแล้วเนาะว่าแบบกุ้งรู้สึกว่าแบบกุ้งชอบท่อนนี้มากเลยอะกลัวว่าสลายเพราะฉันจำความเจ็บได้ดีนะคะทุกคน
กลัวไม่มีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างสักที
ไป
ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิม
ดีอ่ะชอบการถ่ายทอดอารมณ์เพลงของพีมาก
ให้ครั้งนี้มันไม่จบเหมือน
อู้
ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาไม่มีน้ำตาจากนี้ ฉันขอให้มันไม่จบเหมือนเดิมให้รักนี้มันไม่เป็นเหมือนเคย
ฉันไม่ต้องพูดคำว่าลาทั้งทีแล้วมาอย่างนี้ให้เธอไม่เหมือนเส้นเรื่องเดิม สุดพี่ขับผิวมากทุกคน โอ้พี่น้อยหล่อมากเหนือสิ่งอื่นใด ภาพดีมีความสโลว์มีความแบบว่า อ๋อ มันมีกรูปของมันอะภาพแบบ ดีอ่ะดีอ่ะดีอ่ะ ดีมาก
ทั่วไป ฉากหนึ่งที่ฉันนั้นฝัน
ทุกคนกุ้งชอบแบบซีนนี้มากเลยเนาะน่ารักทุกคนค่ะ แบบตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน
เดิมทุกที รู้อยู่แล้วต้องเป็นเช่นไร
โอ้โห
ตอนจบที่ไม่เหลือใคร แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ ได้ไหม
โอ้
สุดท้ายความรักเราจะสลาย
เพราะฉันจำความเจ็บได้ดี กลัวไม่มีใครสักคนที่เคียงข้างสักที อุ้ยพี่พีดีมากเลยอะเวลาแบบพี่พีทำเพลงก็คือสวยอะทุกคนแล้วแบบ โอ๊ย ไม่รู้จะชมยังไงแล้วค่ะทุกคนคะมันปลื้มปิ่มสีผมขับผิวผิวขับชุด ชุดขับผิวตาขับโอ๊ย สุดๆ โอ้ โอ้ มาแล้ว เนี่ยสวยมากเลยเนาะพี่พีเนี่ยเป็นคนทั้งหล่อทั้งสวยทั้งเท่ ครบ น่ารัก แว่นตาเขาพี่พีแน่เลยทุกคนคือแบบเปลี่ยนแว่นตาบ่อยมากเวอร์ ปลาทอง ความจำปลาทองอะไรอย่างเงี้ยหรอ หรือเปล่า ไม่นะ ว้าสวยอ่ะ
ให้ครั้งนี้มันไม่จบเหมือนเคยให้ทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมาไม่มีน้ำตาจากนี้
ไป สวยมาก ตบมือสำหรับภาพนี้เลยค่ะทุกคน พี่เหมือนภาพวาดอะทุกคนคะ ผิวเนียนละเอียดนะคะใบหน้าที่แบบเศร้าแต่ เราแซบ <laughs> พีหน้าเศร้าแต่พีแซบมากเลยนะคะทุกคน สวยแบบเศร้าแบบแซบๆงงปะ โอ้ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากเลยอะถ่ายทอดสายตาได้ดีมาก ฉากนี้คือที่สุดตอนบอกเลิกกันคือแบบ โหสายตาพีนี่พีฆาตจริงๆทุกคน โคตรเท่เลยอ่ะตอนเนี้ยโคตรเท่เลยอะทุกคนโคตรเท่เลยอ่ะ ดีมากเลยค่ะ อยู่ในโดมยืนอยู่คนเดียวนะคะอยู่ตรงกลางแบบใกล้พัดลมมากที่มันมีความเสี่ยงเหลือเกินนะคะทุกคน โอ้ยเก๋เวอร์เวอร์แล้วสีแบบ สีเขาเล่นสีนิดนึงด้วยนะคะย้อมสีของภาพด้วยนะคะแล้วก็ตัดฟิล์มให้มัน ดูแบบดูดีอะทุกคน นะคะ Music Production Team นะคะก็พี่เบลสุพลเป็น Executive Producer นะคะทุกคนคะ Producer Songwriter Composer ได้แก่เจฟซาเตอร์จ้า Co-producer ครูวินเนอร์ทุกคนแล้วก็เดอะโคบานนะคะทุกคนคะพี่กีตาร์เดอะโคบานนะจ๊ะ vocal direct พี่พัทรวีหรออันนี้คือพี่เอิร์ธพัทรวีหรือเปล่าคะทุกคนแล้วก็พี่กรณ์นะคะแล้วก็สุริยพงษ์นะจ๊ะ อันนี้คือแบบทีมงานคุณภาพมากเลยนะคะก็ขอบคุณพี่สองศาสวัสดิ์ด้วยนะคะสำหรับงานกำกับภาพนะคะแล้วก็หนังสั้นด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตบมือให้แก่เบื้องหลังทุกคนที่ทำ MV นี้หนังสั้นนี้ออกมาได้ดีงามมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณ PP Krit Entertainment นะคะที่ทำให้ PP เนี่ยเจิดจรัสมากๆในเส้นเรื่องเดิมเลยจ้ะ แล้วก็ขอขอบคุณ PP นะคะที่ทำผลงานออกมาให้เราประทับใจ ในทุกผลงานที่ PP ตั้งใจทำนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างที่ PP ตั้งใจเนี่ยเราแบบชอบมากแล้วเราก็รับรู้ว่า PP เนี่ยลงรายละเอียดในทุกๆผลงานแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่นะคะขอบคุณ PP มากที่เกิดมาให้รักนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ MV PP Krit เส้นเรื่องเดิม RerUn Official MV จ้า ชอบมากเลยค่ะทุกคนได้เห็นภาพและเสียงนะคะสำหรับเส้นเรื่องเดิมนะจ๊ะคือเลิศคือทุกคนเหมือนมาชมความงามของพีพีอ่ะทุกคนคะแบบตาสวยจมูกสวยปากสวย MV ดีภาพสวยนะคะคือทุกอย่างเนี่ยก็จะแบบเคยเห็นบ้างแล้วนะคะใน short film นะทุกคนแล้วก็มีเพิ่มเติมตรงที่ว่าจะมีแบบให้ความพีพีขยับปากตามเพลงเส้นเรื่องเดิมนะจ๊ะก็เป็นอะไรที่เลิศนะคะทุกคนคะแบบแค่เห็นหน้าพีก็มีความสุขแล้วทุกคนคือมันเพลิดเพลินกับความงามจริงๆนะคะก็คือหลังจากที่เราเนี่ย6วันที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราก็ได้ดูแบบว่า short film แล้วก็ได้ฟังเพลงของเส้นเรื่องเดิมไปบ้างแล้วเราก็จะพอจำได้บ้างใช่ไหมคะแต่ก็อันเนี้ยจะเป็นการแบบว่าร้องเพลงแล้วก็ถ่ายทอดสายตาผ่านอารมณ์เพลงอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนมันเลิศมากเลยแล้วก็จะได้เห็นพีพีมุมหนึ่งด้วยนะคะแบบคือเขาเป็นคนที่แบบสายตาแบบส่งถึงเรามากจริงๆนะคะมันก็อดที่จะชมไม่ได้ทุกคนค่ะแบบ ดีจริงๆนะคะสำหรับ MV นี้นะทุกคนกุ้งชอบมากเลยอ่ะแล้วมีแต่ความชื่นชมอ่ะทุกคน พีพีถ่ายทอดสายตาได้ดีมากแล้วเวลากังวลเวลาแบบเศร้าอะไรเงี้ยทำได้ดีเลยนะคะทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าพี่พีคือภาพวาดจริงๆนะสวยจริงๆนะคะทุกคนทั้งสวยทั้งหล่อทั้งน่ารักทั้งเท่ในคนเดียวกันทุกคนค่ะเป็นไปได้ยังไงนะคะสำหรับ PP Krit นะทุกคนอย่างที่บอกว่าภูมิใจตัวพีพีมากเลยทุกคนคะแบบทำ short film มาให้เราดูและยังจะต้องมี MV ให้เราดูอีกนะคะทุกคนและน้องนะคะก็จะมี X High Mission ให้เราดูอีกจ้ะทุกคนจ๋า ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าวันนี้คือวันปล่อย MV ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ 19-28 นะคะ กันยายนเนี่ย Music Video New Release MV นะคะ จะฉายอยู่ที่ Digital Void Screen นะคะ Beacon Zone at Central World นะจ๊ะ ก็คือเลิศมากเลยจ้ะทุกคน และก็หลังวันที่ 25 กันยายนนะคะ ถึง 6 ตุลาคมนะคะ PP Krit นะคะ เส้นเรื่องเดิมจะมี Exhibition นะจ๊ะ ที่ Craft Studio ชั้น 5 Atrium Zone at Central World นั่นเองนะคะทุกคน ไม่ไปไม่ได้แล้วนะคะทุกคนคะคือน้องจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้ แล้วก็ร่วมกับ Central World ขนาดนี้เราจะไปไม่ดูไม่ได้นะคะทุกคนคือมันเป็น Exhibition ที่แบบดิฉันตื่นเต้นมากเลยนะคะ อีกกี่วันนะคะทุกคนคะวันที่ 25 ก็คือวันจันทร์หน้านั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะลาได้ลานะคะ กุ้งลาไม่ได้แล้วก็เลยไม่ได้ลานะคะ ทุกคนแต่ก็อาจจะไปแบบพักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปดูนะคะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้คือวันนี้ก็ได้ปล่อยจะเป็นมิวสิกวิดีโอนะคะมาแล้วด้วยนะคะ ถึงวันที่ 28 นะคะ สามารถไปดูได้นะคะที่ Digital Voice Screen นะคะ Beacon Zone นะจ๊ะ ก็ชอบมากเลยค่ะสำหรับ MV เพลงนี้นะคะ คือแบบมันจะไม่ได้มีฉากอะไรเพิ่มเติมมากนักนะคะ จาก short film นะทุกคน แต่ก็จะมีของพี่ๆที่มีความแบบว่าร้องตามเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นแบบสไตลิสต์แบบใหม่ๆ แบบแซบแซบเศร้าๆ แต่เราแซบอะไรอย่างเงี้ย แกคือแบบชอบมากพี่ๆใส่อะไรก็สวยอะไรก็ดีนะคะทุกคนคะคือชื่นชมนะชื่นชมมาตลอด แล้วก็พีพีก็คือแรงบันดาลใจของกุ้งในทุกวันเหมือนกันที่แบบในการแต่งตัวในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คือชอบพีมากเลยอ่ะพีแบบพัฒนาก้าวกระโดดมากๆเลย แล้วก็ภูมิใจมากเลยทุกวันทุกคนโอ้ happy นะคะ หลังจากที่ไปงาน Q Press มาอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเห็นแบบพี่พีมีความมั่นใจ แล้วก็ได้ฟังเสียงสดของพีพีด้วยนะคะสำหรับเพลงเส้นเรื่องเดิมนะคะพรุ่งนี้จะมีงานเลสนะคะ ทุกคนสำหรับพีพีและบิวกินนะ ยังไงรอติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ก็หวังไว้ว่าพีพีนะคะจะร้องเพลงเส้นเรื่องเดิม แล้วส่วนบิวกินก็จะมาช่วยร้องเพลงเส้นเรื่องเดิมอะไรอย่างเงี้ยแก ชอบมากทุกคนจริง อย่าลืมไปร้องเพลงนะคะ ไปใช้เพลงใน TikTok อย่าลืมไปสตรีมมิ่งใน MV PP นะคะ แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ Spotify นะคะ ที่แม่แม่มัมมี่พีพีคือเขากำลังสตรีมมิ่งกันอยู่นะจ๊ะ ก็ไปสตรีมมิ่งกันได้นะจ๊ะ ไปช่วยกัน เอาให้ลูกเราดัง เอาให้ลูกเราปัง เพราะว่าพรุ่งนี้ในวันที่ 20 กันยาทรอยนะคะ จะร่วมงานกับพีพีนั่นเองนะจ๊ะ ทรอยซีวานนะคะทุกคนที่ทุกคนรู้จักอะค่ะทุกคนคะคือเลิศมากเลยนะคะ แบบระดับโกอินเตอร์กันแล้วเลยนะคะทุกคนมันปังเกินอะแกคือ คือพีพีก็แบบมา hint มาแล้วนะคะสำหรับผลงานเนี้ยในวันที่น้องแบบไปงาน Q Press นะคะ ว่าแบบรอเลยนะคะวันที่ 20 เนี่ยจะมีอะไรปล่อยออกมาใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนทางUniversal เขาก็ได้ปล่อยมาแล้วว่าแบบจะมีการร่วมงานสำหรับพี่ทอยซิวานกับพีพีนั่นเองนะจ๊ะเหมือนพีพีเนี่ยจะมีการแสดงในMV พี่ทอยด้วยนะจ๊ะยังไงก็รอติดตามกันนะคะทุกคนพีพีจะ go inter แล้วค่ะ ลูกเรามันดัง ลูกเรามันปังนะคะทุกคนมันตั้งมือไม่ได้ มันรับมือไม่ไหวทุกคนค่ะ มันรับมือไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้ทุกคนเข้าไปเชียร์พีพีกันเยอะๆนะคะ ไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะ ผ่านเส้นเรื่องเดิม RERUN Official MV นะคะ ทุกคนภูมิใจมาก พูดได้คำเดียวว่าภูมิใจมากจริงๆนะคะ พัฒนาได้แบบก้าวกระโดดมากจริง เลิศโอเคค่ะ ประมาณนี้นะทุกคนมาแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปปล่อยไปสตรีมมิ่งแล้วสตรีมมิ่งเพลงแล้วก็จะไปปั่นวิวแล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ฉันขอให้มันมีจบเหมือนเดิม